ใครใช้ไอโฟนจะรู้ว่า ในอัลบั้มรูปมันจะมีฟีเจอร์ที่รวมหน้าคนเอาไว้ใช่ไหมครับ เมื่อคืนผมนอนว่างๆ เลยกดเข้าไปดูเล่น มันก็ขึ้นหน้าพ่อแม่ หน้าเพื่อน แต่มีอยู่โฟลเดอร์หนึ่งเป็นหน้าผู้ชายแปลกหน้า หน้าตาซีดๆที่ผมไม่รู้จักเลย ผมงงมาก เพราะอัลบั้มบอกว่าพบคนนี้ใน ห้าร้อยแปดสิบ รูปภาพ เยอะขนาดนี้เป็นไปได้ไง ผมเลยกดเข้าไปดูรูปทั้งหมด ปรากฏว่า ทุกรูปคือรูปเซลฟี่ของผมเองที่ถ่ายในห้องนอนตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาครับ ผมซูมดูทีละรูป ผู้ชายคนนั้นแอบยืนอยู่ตรงมุมมืดของห้องบ้าง โผล่หน้ามาจากตู้เสื้อผ้าบ้าง หรือบางทีก็สะท้อนอยู่ในกระจกเงาเล็กๆ ข้างหลังผม คือมันอยู่กับผมมาตลอดทุกรูป ขนผมลุกซู่ไปทั้งตัว รีบกดออกจากแอป แล้วหน้าจอก็ดับไปเป็นสีดำ ในจอดับๆที่สะท้อนหน้าผมอยู่นั้น ผมเห็นผู้ชายหน้าซีดคนนั้นชะโงกหน้าข้ามไหล่ผมมา แล้วกระซิบว่า ดูครบแล้วเหรอ ถ่ายรูปคู่กันอีกไหม